ถ่ายไว้ดิถ่ายไว้ดิถ่ายไว้ดิ ไอ้เหี้ย กูนี่ ตกใจเห็น RPG ลูกแรกกูรู้เลยสัตว์ <laughs> เอื้อ โอ้โหเด็กเหี้ย ถ้าอยู่ข้างกูนี่กูตีนตบหน้าเลยสัตว์ ไอ้เด็กเหี้ย โอ้ยเด็กเหี้ย โอ้ได้ใหญ่เลยสัตว์ยิงใหญ่เลยมึง <laughs> ทิ้งปืนเลยเหี้ยเอาปืนคนอื่นเลยสัตว์อุ้ย
เอา <laughs> ยิงตั้งนาน
โอ้โห เจ็ดแม่ มึงเล่นโปรอย่างนี้นะไอ้สัตว์ เดี๋ยวโปรมาอยู่ในบ้านผมเหรอ
พี่เบียร์ยิงหนึ่งนัดสับมา
ไอ้เหี้ย
ยิงนัดสับมา
ฮะฮะ
กูเริ่มหมั่นไส้แล้วไอ้สัตว์
แป๊บหนึ่งนี้อะไรนะก๊อต
ยิงหนึ่งนัดแล้วสับ
ใครพี่เหรอ
<laughs> ทุกคน
โอ้โห
อ๋อ
RPG เด็กอีกแล้ว รีบตายดิสัตว์
Blue team win.
แม่กูจะจำหน้ามึงไว้เหี้ยพ่อมึงสอนไอ้สัตว์ อยู่ไหนเดี๋ยวแม่รีบไปเลย